บาเหื่อยเนาะเฮ็ดได้กับต่อนี่เขาเฮ็ดได้แบบขุดจุดเนาะขุดแล้วก็จุดพี่น้องเลยเดี๋ยวจับมือกันทั้งวันกันพี่น้องเลยต่อนี่มันเป็นต่อไม่หลอกสบายๆหลอกพี่น้องเลยต่อเปื่อยบ่คอยว่าคือจะคืบต่อไม่เปื่อยเนาะโดยจะตันต่อวันนี้พี่น้องเลย <laughs> băng nó, à, nó, nó. băng phiếu hương than nhà chắc nó than đấy nó đấy mình ma phong đấy อ่งเงยักทยกับสบายดีนี่เ้องเนาะทางบเตียงเอาวางเด้อออลาเพื่อนมาพี่มาช่วยกันลงเลยลงเลยลงเลย

จะเกา่บุญแบกี่ได้แต่เก่าไรนี่แต่น่มันจไมนี่ม่ไม่าก่ากันไปไวเลยมารไมรถ่ไอหะลาลวงรถแ่่ไมไกับูกุมขึ้นยไารถาท่ยรถถาบ่รถเไนี่ ปิดมันได่นะมูลมังมันจะใช่พ่ออมูลมังมันม่งมันนั่นแบบนี้มันจะใช่ทกนะอทย่างเลยใ่เลยนี่คนแบกปูนนี่คือสิแข็งแห้งนี่<ะ>ปูนะหน,หน,นี่แบะมีตัวปรยัส <c oughs> <c oughs>

ไพแหลยไพแเลเทาให้รูนี่นะแปดเดนาอ๋อหนึ่งมดแปดม่อเนาะไ่พอถ้าแปดะต้องแปอาทีอาทอันนี้อัหนึ่งหมดนี่น่อาทีไปเรยยๆไลรลนๆ่นี้คุณมาว่าติดอะไรทุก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 ที่ที่ชี่อันแบบของมอชื่อให้ชาวนาอืม่าวนานั้นมันเป็นเป็นพคงน้อยเป็นงอย่าง อ่าหาเงินปลาอันนี้อันนี้ว่าไงคงค้งนักบ่คงแฮงบ่ถูกแม่นก็คือดีชุดในในบรรดาที่ว่าอ่าคนใช้ใน่นะตอนนี้เห็นไหนตอนนี้บ่ห้องน้อยกับห้องใหญ่ตัวนี้ดีเราบ่ตัวนี้แล้วนะตัวนี้แล้วดีกว่ามันจะติดกลัวจักน้อยใหแหละอ่าแต่ปิดให้ไกลแต่มันแพงกว่าเลยกลัวกับชนิทานเอาเองบบมันมันแพงกว่ามันดูจีกว่าเล่นน้อยอ๋อมันก็ต้องเล่นน้อยอย่างนีแพงกว่าเนาะเลยมันแพงกว่าตัวตัวตัวโค้งน้อยนั่น Money, một cộng đồng, kumo. Someone chọc bào nga. A măng kabout, hai bao nga bầu nga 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 ใช่ใช่ช่กันเอาให้ช่องเทนเนาะ้ไมันบริไว่าอันนี้ได้บอนนั่งิ้หายอยู่ด้เด้อแต่ถ้าพ่อบือนนั่มีคนมาแด้ชีเทสให้เราเห็นนั่นนั่งตะบึนเลยบึนไม่ได้ไปชาเลวไม่ไปายบ่เยโบได้แต่เจาจะโทชายเอ้า ยัางสิไปก็ยืมรถได้ปุบได้ค่อยจอดไปเฮือนกันเออป้ามาถิมนี่ก็ได้จะขับว่าได้มนงจะบอกไงเราเนี้ยถิมหนึ่งไปไดโมเวสเขาไป่ใช่ว่ถิมไปถิไปบ้านนี่นะไปหน้านะเดี๋ยวค่อยไปซับเอก็นได้เอาอนี้เอาันนี้ไว้เติมน้ำมันนี่แล้วนี่ด้วยด้วดย รถมันก็ใช้น้ำมันเหาะกินน้ำมันินะเนี่ยนั่นสั่นพูดยังไงก้อนนั่นอยู่ติดอะไรมันโอกว่าทุกๆเราอะมันมีน้ำมันบ่กไปเอารถเฮ้ยเลยบอกคุณไ่อได้ไหมมันมีเท่าไม่เที่ยวไปยัยไงหัวแข็อตอเออเออเบานั่นมันลักรถแล้วรู่เอ้ยเอาแล้วเนาะเอาแโอเคใช้โหรับมื้อนี้เนาะจบทำนี้ก่อนขอบใจได้เลย

รชบดิรชบอีกใทะชัแล้วรชบอีกใช้เพื่อนรชบหน่เพื่อน้ารชบไมเบิ่งด้วฮะไชับหม่กบอกการนี้เาเบิ่งด้วฮะจนบุก้าเอาอะเ้รใช้ชบไหมูเป็นยังจำได้บ่เาอกกันนะถ้าเป็นเพื่อนกัน เบ่งกันนยเจ้าอยากได้มาให้กอยเนาะทักได้เราเพื่อนกันเลยต้องแบ่งกันอะไรามาบึงด้วยเอามาบึงด้วยงามบ่โอราคาสี่สิบเจ็ดล้านเจ้าขอยพ้องนาคีบ่ป้องเนาะโทับปลเนาะจะโหดแค่มันเพลงว่าโทรศัพท์ปล่สิบเจ็ดล้านขาย้่าวเราานนีตัวนี้ ป้องเห็ดแล้วเอแล้วไปขายหน้าประทุมนึงอย่อยังนังอืดดรอืดี่บอกเลอฮีแค่เข่ากันก็ค้นดรชื่อชมให้เหี้ยคักหักแช่ไหเบดเบิดเบดเบิดบเออ ให้อีภิชามค่อยบ่ป้องจะซื้อไม่ออกมาออกลูกพ่อโทรศัพท์เหรอเจ็ดีคอมเมนต์เรามามอเล่นตด้ะชื่อไม่ได้ลอยลินจนเบิดไดงย้ายเปล่นอยู่ให้ลูกเล่นไปจักเลยบ่เล่นลินแล้วยังเบ็ดเบ็ดเอามาให้นี่นะเราปล่อยเขาจะปวดเราดิปวดเขาจะปวดของเราใส่แล้วมันได้ได้ปักเข่านะฮเออมันมันมันยากตัวนี้ท่านด้มีชิมบ่เนี่นะมีชิมเก่าเราอยู่หรอใครยกแต่ประมาณบ่มี่เนี่ยมันต้อง

Ừm, đúng rồi Đúng rồi, bây giờ bọn tôi sẽ đi, à, à, đi à, thăm à, à, khám Bọn tôi sẽ đi thăm khám, không cần à, phải đi thăm mọi người Đúng rồi, bọn tôi sẽ đi thăm mọi người Đi thôi Đi thôi Đi thôi Bọn tôi sẽ đi thăm mọi người Đi thôi Nhưng... Chúng ta sẽ đi thăm mọi người 5k Ừm Cái này là... 4k, 9k <cười> <cười> à, khum <thên cười> thế thì làm đó quật quá má khỏi khỏi chỉ quật hay má đi đó thì chào chào mọi người này quật à, lo cần thì làm cái này Hãy không để cháu vẹn mày đâu, đâu đây Mà mà... Nó buồn, đi Cháu mặc khổ cái này Chẳng làm, không bộ lắng này Bộ, bộ lắng, bộ lắng để... à, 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 à. mày hướng nó đi Chìm, chìm, chìm làm ai bỏ บ่มีกาละบมีกีาละลืมมตะเฮื่อนกับมีะตะเยบยาเยอะนาถอยแล้วอยแล้วเคเคบเป็นยังยุ่งมีบ่มีปรแด่งเลยฮะโอยมันดับนี่กบดแล้วมาซือเกาเพราะว่าตอนเว้นอ่ะมันคุ้มม่ได้เวเตียงเลยฮอนอนแดงหรอ ่องลงมาไปที่สบายเลยพอเด้อมาพี่มาพี่ไปดิสบายดิเอ้าบากับพี่เลยไปดิได้พอเราพี่น้งกันเนาะป้าานม่ต้องไฟนะโอ้ราวังไลยไฟเด้อไฟเด้อไฟเด้อ mua <laughs> hai đó có thể ra hay <cười> mạnh mẽ rồi quân chủ tàu chủ than cái thích của mình đó rồi

มาเส็นซอยกันเนอะทำจะวางเนอะทั้งผู้เป็นเมีย้มาเห็นแล้วบ่ทีนี่ยังยังเมียเจ้าไนยังไม่ได้มาเห็นบ่เพิ่นคึ้นบมาเบิ่งปิ่นเลยเท่ามอยฮะอืออ่ะไปลองเลย สอยดีเนาะสอยดีแล้วะมดมเว้นมดมือเว้นเากะไรสยกันยกันมันนี่ไปไปเกี่ยวขาวมากว่าประตูหรือว่าไปไร มาแล้วมากรมือเก็บเข่าฮหากระมืออ่าให้เก็บเาหากระมือฮาสิมาบ่มาแล้วโอ้ไปเจอจ้างบคนเราใ่กรมือวเตียง่ระมือเว้นไม่ถายนาเชื่อถอลม่านเชือถเอ่อนมใ้ลูกจะิเด้

คือว่าเมียเจ้าบ่อยากมาอยู่นี่บ่เป็นจัมาอยู่บ่เออเรามาอยู่ใส่จ่อยเรามาอยู่เรามาอยู่เด้เออมายูมลูกเต้าแล้วเนาะอืมเป็นหยังพี่น้องเอ้ยัดแขงกันนี่แหละเนาะ nào anh ta già nang gì đấy hào nó già nang thêm nhiều thì nào người, hết pin chứ bao ca tụng, khoai gì ở đi tụng, cái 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 nó nó ราะว่าปัดตู้เราเอาล้านพี่น้องเไยเราก็เริ่มไ้คอยได้ไหมอย่างเงี้ยตำล้านกว่าล้านเราล้านโมยูล้านโมยูพูดตรงๆล้านลื้อเนาะถ้าว่าโมเห็นแม่เพื่อนแต่ใครเน้เนาะถ้าเห็นแม่เพื่อนแต่เพื่อนจากม้านแม่เพื่อนจากส่อแม่เพื่อนพี่น้องเไยไปช้อยอยู่เพื่อล้านโมยู่อาเราก็อยากมาซอยู่พี่น้องเไยนี่เด้เด่นเนี่ยจะเหน่อยกันเ้็วเลยเนาะในน้ำในในแล้วบาดไหน เนาะบื้นบอกพี่น้องทั้งประตูนมาเจาะน้ำจะไดนให้มีบ่ออันมาหนาในหาได้อยู่บ่อนาในเพลิงทางนะมีบ่อเอาใช้จอยมีน้ำหนองบ่ออ๋อมีน้ำหนองใกล้นี่บ่โอ้คักแล้วสาะจ้างรถจ้างรถไถบ่ไร้แก่ใ้นี่พี่น้องเลยเนาะระวังเด้อระวังเด้อง ว่างเลยใส่กันกินดังเลยกินข้นนขาวพร้อมกันชิมเฮากันเนาะทำกันบอมี่ไปกินไหวกินชาไอ้กินพร้อมกันกินดังเลย <c oughs> น้่เป็นโพนบ่เนี่ยนะคือทมเอา <c oughs> เป็นโพนกินดังเลย <c oughs> โคกระลางนี่เอาไว้แล้วพอเนาะเอาไว้บวเอาไว้เลยเอาไหว้โคกระลางไว้มันใหญ่เนาะมันมันใหญ่อ่าพาไม่เส็จได้เลยพี่น้องเส็จเท้าได้เล้วเนาะโก็ขดกลุ่มอยู่พี่น้องเลยทางกระจ่อยกันเลยเส็ดแบบขมกขมมได้เรากันเลยเนาะ เมื่อยบ่บ่เมื่อยเนาะเฮ็ดจะได้กับต่อนี่เฮาเฮ็ดจะได้บ้านคุดจุดเนาะคุดแล้วก็จุดที่น้องเราไปเดี๋ยวจักมื่อยกันทั้งวันกันที่น้เราไปต่อตรงนี้มันเป็นต่อไม่หลอกสบายอีหลอกพี่น้องเอ้ยต่อเปื่อยบ่คอยว่าคือจะคืบต่อไม่เปื่อยเนาะเบิ่งจะกอันต่อวันเดียวที่เราไป nó uh, <laughs> <là> băng <laughs> tiêu thay than nữa lăng nhà sắp à, nó một than đấy nó là ăn đấy, lôm Bù, ma được phóng hình đấy. À, đó, mình lôm đột đấy tao một bình khuôn mặt khải lệ đấy nó toàn lên nó có à, bên nhanh บ่ได้พันยังว่าแถาจอยทานมีด้วมึงเคเจ้าห้โชกเขาพันเห็นตัวเลขตัวยังบ่ได้เห็นบอเงินบาททีบแล้วก็บอบอกเล็กน้าเลยกับเล็กพึ่งฮะเล่นบอหน้ากระพิ่งเห็บอหน้ากระเพิ่งใช่บอโอ เอา้าซาพี่น้องเลยปากกระเพิงมาใชะน้องคนวะา้งองตึกปากกันเด้อปากแตกเลยเพื่อนว่หนาวเนาะพี่น้องเลยเกินเลยดี อุนอ่นๆพี่น้องเลยให้อุ่นๆเนาะโพนันน,ะน,นี้เหนีย้ปลูกพักกันนะงานปลูกพริกพายพนเนรอเนาะแล้วก็ปลูกพริกบ่ก็เป็นส่วน,<า>นพริกนี่เนาะอืมคนตอกน้ำต้มมดหนึ่งฮะนักหถั่วต้มมดหนึ่งคนต้องมันจะเต็มเลยอ๋อมันต่ำเนี่ยเขาต้องเห็ดทำเขาเขึ้นแังไหนก็ไม่เขาต้องเลยถมก่อนพี่น้องเลยทำปะถมถึงขึ้น แมนมันมันเป็นม okay no? okay. so ันเป็นเสมือนค้องน้าเลยแหละพี่น้องเลยเนาะเอาตาโอเคแล้วสเลอเนาะสบายดีรอบคำอีกรอบเนาะพี่น้องเลยโดยโดยพี่น้องให้ให้มูคู่เขาไม่แย่ไม่ยาไม่พี่น้องเลยใกล้สี่เลี่ยมเลยด้วพี่น้องเบอร์นนีพอลเลี่ยมก็ไล่เติบเลยพี่น้องเนาะอ่าสูสุดแล้วแต่เลอร์โดยพี่น้องเลยอ้าวขอบคุณทีขอบคุณทางแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสู่สู่คนพี่น้องเด้อเนาะ ่ามาติดตามครับเพิ่มคลิปของมียาดพี่กเก่กกาคือเล็ก,กาาพี่น้องพอ่น้อเป็นทานไทยคักก็ดีนะมดีพี่น้องเนาะไปสวัสดีพี่น้องไงล่ำล่าลงเลยคลิปนี้นเจ้าเนี่ยเจอกันในคลิปหน้าเนาะสบายดี